ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ทั้งพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือมารีวิวตู้ฟรีตัวใหม่นะครับเป็นตู้ Lucky Royale นะครับที่แบบว่าจะมารีวิวนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับเนาะก็คืออยากได้ในส่วนของของต่างๆนะครับเนาะหรือว่าชุดเซ็ตต่างๆนะครับที่เป็นของใหม่ๆและเป็นของฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้แล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับแล้วก็มารีวิวในส่วนของใหม่ๆด้วยนะครับที่แบบว่าทุกคนอยากรู้นะครับและทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าการอัปเดตเกมนะครับก็คือสำหรับการอัปเดตเกมนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเหลือประมาณ7วันนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตแล้วนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็คือก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดเซ็ตต่างๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้นะครับในส่วนของที่แบบว่าของฟรีๆนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันหรือว่าอยากได้เพชรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็ฝากนิดนึงละกันนะครับเนาะว่าอย่างที่พี่บอกแล้วกันนะครับเนาะว่าอย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่าทุกคอมเมนต์นะครับจะมีความหมายนะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกผ่านคอมเมนต์นะครับทุกคนมาเรามารีวิวชุดตัวใหม่กันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าชุดตัวใหม่มีอะไรบ้างนะครับทุกคนสำหรับชุดตัวใหม่นะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นชุดตัวใหม่สำหรับตู้ Lucky Royale นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีการอัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบว่ามารีวิวล่วงหน้านะครับเรียกได้ว่าสุดสวยสุดแซ่บเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสวยยิ่งกว่าชุดเติมบางชุดด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมาพร้อมกับชุดผู้ชายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดผู้ชายนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็มาพร้อมกับชุดผู้หญิงเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับชุดผู้ชายนะครับทุกคนก็โคตรจะเท่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าสุดจริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่า สวยมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคน และพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับก็คือยังจะมีทางด้านของชุดเซตต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของชุดที่แบบว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับที่พี่รีวิวอยู่ตอนนี้นะครับก็ชุดตัวนี้นะครับเนาะก็จะมาแจกให้ฟรีเหมือนกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมาแจกให้แบบฟรีๆประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุดเซตต่างๆนะครับทุกคนที่แบบว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสวยมากนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เท่จะจัดไปเลยนะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็อย่างที่พี่บอกแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็เหลืออีก7วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือถามพี่มานะครับว่าจะอัปเดตวันไหนพี่นะครับก็คือสังเกตได้เลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเซิร์ฟนะครับก็มาสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าชุดตรงนี้เปลี่ยนนะครับเป็นชุดอื่นนะครับก็แสดงว่าจะมีการอัปเดตเซิร์ฟแน่นอน 100% นะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ7วันนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตเซิร์ฟครั้งยิ่งใหญ่นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนยังไม่มีชุดตัวนี้นะครับเนาะก็รีบสุ่มได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าจะมีชุดใหม่นะครับที่แบบว่าเข้ามาแทนชุดตัวนี้แล้วนะครับเนาะสำหรับชุดฟรีๆนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้สุ่มยังไม่ได้เล่นนะครับเนาะก็ยังมีเวลาอยู่นะครับเนาะอีกประมาณ1สัปดาห์เต็มๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่า1สัปดาห์นะครับเนาะก็จะมีการแบบว่าเปลี่ยนชุดตัวนี้นะครับเนาะเป็นชุดที่พี่รีวิวมาเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดเซตต่างๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดเซตต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็อยากได้นี่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับและหลายคนถามมานะครับเนาะว่าถ้าผมอยากหาผนึกคริสตัลนะครับเนาะผมหาได้จากตรงไหนอะไรไงนะครับก็คือ ถ้าอยากหาผนึกคริสตัลนะครับเนาะพี่แนะนำให้มาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นบัตร diamond นะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มได้นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้ามีเพชรนะครับก็แนะนำแล้วกันนะครับเนาะอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับก็คือปืนอัพเลเวลนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ 17 วันเท่านั้นนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยแล้วกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆกิจกรรมใหม่ๆชุดใหม่ๆนะครับเนาะก็มีในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนี่นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาอัปเดตชุดฟรีให้ดูแล้วนะครับเนาะว่าชุดฟรีสวยแค่ไหนอะไรง่ายนะครับเนาะแล้วก็อีก 8 วันนะครับหรือว่าอีก 7 วันนะครับเนาะก็จะมีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับเนาะก็ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดัน rank นะครับก็ดันได้แล้วนะครับเนาะและไม่ต้องกลัวตกได้แล้วนะครับเพราะว่าจะ re-rank แล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนยังไม่ได้เล่นกิจกรรมก็เล่นได้แล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับมีเยอะมากนะครับเนาะต้องรีบเล่นกิจกรรมเก่าให้หมดไปก่อนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีนะครับในส่วนของบัตร Garena นะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย